หนึ่งจุดห้าศูนย์ พอได้สองก็เข้าเต็มแล้วทีเนี้ย
อืมทำไมคนดูหนูน้อยจังเลยวันเนี้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ ไม่มีคนดูเหมือนมันทุก
ไปยัง
วันเลย
อีกแล้ว
ยังไม่เห็นปล่อยเน็ตเลย ทุกคน แต่ไม่งั้นหนูจะไปไลฟ์บิโก้แล้วนะ ถ้านะขอบคุณค่ะ ไปหนู กดปล่อยเน็ตยังล่ะ
พาสปอร์ตเหรอ
ใช่
ไปยัง
ยังเลย อืมขอบคุณค่ะ โอ้ยมันไม่ปล่อยปล่อยให้หน่อย กดปล่อยเน็ตยัง
ไปแล้ว
ปิดแล้วปล่อยใหม่ดิไม่เห็นขึ้นเลยยายแดงมั่วละ
โอ้ hotspot แล้วกูกดแล้วเนี่ย
ไม่มี มันขึ้นสีฟ้าหรือยัง
ขึ้นสีฟ้าแล้ว เอา แบตมันเพิ่งจะมาสองเปอร์เซ็นต์เอง
อ้าว แล้ว แล้ว ขอบคุณค่ะ ยายแดงปิดแล้วเปิดใหม่ให้หน่อย แดงเนาะ <laughs> เครียดเรื่อง หนูเครียดกับอีกสามรอบแล้วยังไม่เปิด
ไปยัง
รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ไม่เปิด Wi-Fi หรือเปล่า ไม่ขึ้น ยายแดงได้เปิด hotspot หรือเปล่า
เปิดอยู่
ไปกดโดนอะไรหรือเปล่า ไปกดโดน Wi-Fi หรือเปล่า
ไวไฟเหรอ
ไม่ใช่ Wi-Fi เปิด hotspot
hotspot นั่นแหละเปิดแล้ว
มันไม่ขึ้น ทุกคน สรุปแล้ว
ฮอตสปอร์ต เออแบตสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเคได้แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณนะชื่ออะไรวงวานวงวันเหรอ